สบายดีป้าลุง หดต้นไม้เลยลูก ผู้นะ ผู้พ่อ ผู้พ่อ
ไป ไปย้ายต้นไม้ ย้ายต้นไม้
จนว่าน้ำปะเลอะปะเลอะเลย
ไป
เฮียงกันบ่มีแสงโซลาร์เซลล์ พี่หำ
ตัวนั้น เออ หดโลด ตัวนั้นก็หดโลด
ลูกชายข่อย สบายดีนะแม่ลูก ถูครับก่อน
ย่านแต่บ่ ย่านแต่ขี้คร้านพาเขา
ไป สวนนะ
แม่แล้ว
เนื้อเล่นผัดปีกบ่ยังให้เล่น
เรื่องคน เรื่องน้ำนี่ไว้ใจได้
พี่ พ่อ พ่อ มาใส่ตัวนี้มานี่ลูก
มันสิทันลงฮอด
ลงเลย พี่หำ หำ นี่ลูกนี่ ระวังเด้อ ระวังน้ำเด้อ โอ้ ยืนไกลๆ ยืนไกล พ่อ พ่อ โดย โอ้ เก่ง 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 ตบมือชมเชย ตบมือชมเชย เดี๋ยวมาแน่ เดี๋ยวมาเบิ่งกล้องแน่ ละ
โอ้ย โหดแต่มันทั่วก่อน
เอาใส่อีกหน่อย มื้ออื่นแล้วเอาฝุ่นมาใส่นะ นี่เด้อเฮ้ย ลองอันนั้นนะเฮ้ย กอดอกไม้นะ ปีหน้าก็ได้กินน้องหัน เดี๋ยวลุงจะปลูกเนาะ อย่าสีดนะนั่น ลุงสีดมันจังอาจเป็น
มันสิเปียก
เอ้ย ไปทำแล้วจ้ะ อย่าอัดหูมัน
นี่ก็ยังปิดน้ำเลย เออ หดดีๆ
ผ่าห้อง
ผ่าห้องบ่ ทางไหนดิน มันก็คือนี่นะ มันปอกแปกปอกแปกมาแล่นไว้ก่อน เอาเลยนะ
พ่อ พ่อมานี่ เครื่องไง นี่นะ นี่ มาใส่ต้นนี่ มาทางนี้ มาทางนี้ นี่ ใส่ต้นนี้ลูก
อย่าไปใกล้มันได้ลูก อย่ามันบาดมือ
โอ้ มันจะสิตายดิกน้ำแล้ว
บ่ตายดอก มันเป็นยามฝน แป๊บเดียวมันก็แห้ง
พี่น้องเอ้ย ลมคัดฝน ลมมานะพวก
แต่เป็นตาตกอยู่เนาะเนาะ
คันลมมามันจะเงียบเรียบร้อยเลย
บ่ได้ยามนี้มันจะตกทั้งตกทั้งฝนทั้งลมได้ มันบ่แม่นยามนะ
พี่หามาใส่ตัวนี้หา ฮะ เฮ้ย พามันไปย่างทางนั้น ไป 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 โอ้ย นะ งดต้นนั้น มา ว่าสิไข่ให้มันได้กิน
มาหดพี่
มันสิตายดิกน้ำนะพวก
หดก่อน หดพี่
มันบ่แม่นนะนะลูก
ก็แม่นแล้ว โหดสิไข่บ่หยา โอ้ยหยาบ่ นี่ นี่ นี่
โอ้เด้ ผักเปียพานเอาไว้กินก่อน
เอาหดต้นนั้นก่อน
โอ้ย อย่าเข้ามาใกล้น้ำหลายน้อย
นี่ นี่ นี่
บูก็เป็นเด้ง
จับที่ยาวๆ นี่ นี่จับนี่ เออ สบายดีพี่น้อง หด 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 เออ คันเล่นจะไปปิดน้ำได้ มันจะเลยหด บ่ว่าไปปิดน้ำก็มองบ่หด หดน่ะ เออ
ลมพี่น้องเอ้ย บ่แม่นลมหนาวได้ของผัวเนี่ย มันวิดแหละยามหนาวเนี่ยมีแต่สิฮ้อนนะบัด
ปิดน้ำนะแม่เนาะ
ปิดปิด
ปิดน้ำก็บ่หดต้นไม้นะ หด นานเขายังไปหดเกิดอยู่ปิดน้ำไว้ โอ้ย ปิดน้ำบ่ เอาใช้ลูกเอ้ย ใส่ละใส่ จะไปเห็นยังเลยบัดนี้ อยากเล่นยังบัดนี้
ไปเล่นลงไป ตัวนี้เล่นบ่ได้ลูกแผบ เอา ไปเต้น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 นะ อย่าเล่นนะโอ้ย มาเอาไปชิน เฮ้ย แจ้งแล้ว หลังจากที่น้องจอน น้องตรอนน้องกรไปหดสวนวันเพื่อมานั่งเล่นดินทรายใช่ลูกผู้ <coughs> ตักใส่ได้ไหม ไปใส่ ไปใส่ลูก มา น้อย ถ้าก็เปิดกล้องเผลอแลนรีบหลีเลย ปิดไว้เด้อประตูเด้อ เดี๋ยวเบิ่งย่าง ไปส่งลูกไปโรงเรียน แม่นบักดำ บ่ฮดสวนก็พอละ ฮดต้นไม้ต้นตอกเนาะ เปิดร้านเหมือนเดิมจ้า พอยังคะเดี๋ยว ปิดถิ่มจ้ะ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ พวกสองน้องสลาให้ชอบพี่น้องจ้า ปูปูฮัม ไปบินมานะฮัม หมุนกระทังบัด น่าเขิน เขิน ดีใจ พออยากหมุนกระทัง เกินนี่หัวชุบกระทัง ร้อยดีใจร้อย ดีใจเอื่อยมาอ่ะเอื่อยกับชนเนาะ
เอื้อยยังให้ เอื้อยยังให้เพิ่นน่ะจังดีใจเลย
ของเอื้อยลูกของเอื้อย ของเอื้อยโทรศัพท์เอื้อย โอ้ยจะดึงมา
เอามันสิจังเอาง่าย
นี่ ไปซ้ายนะน้อย ก่อนไปซ้ายก่อน
ทิ้งหน่อยไว้สักเฮ็ดนะ
หัวไอ้สร้างออกนี่ ไปตามไปตาม
เมื่อไร
อ้อใช่เลย
หัก35 6:30กระเป๋าไม่เอาไหม
เอานี่
ลูกนะยา ทำมาลูกเลยเบรกโลด อย่าลูกบอกน้องอย่าลูก
เอามือเขาบอกน้องเอามือเขาสิลูก เอามือเขาบอกน้อง
อย่าปิ้งว่าสินอนซื่อ รับตา แห้งเฮ็ดแห้ง
บ่แห้งมันก็อันนั้นอยู่แล้วแหล้วมันดินแห่
อย่ามือออก
เอามืออย่ามือออกลูกบอกน้องอย่ามือออก ขาเด้ขาเด้ลูก เอาขาเข้านำ
พ่อ ปวดขา
คักบ่
มาข้างล่างเอื้อยมาดิ ล่างเอื้อย ล่างเอื้อย
โอ้แฮให้กับเพิ่นสิลากได้ แฮง
นั่น
กับหามาได้ดึงแฮง
นั่นนั่นนี่นั่น
โอ้ก็แซง